สวัสดีครับทุกท่าน หากอ่านผิด เว้นวรรคผิด ต้องขออภัย หากมีข้อแนะนำ โปรดใช้ถ้อยคำสุภาพ เชิญรับฟังตอนต่อไปได้เลยครับ ตอนที่ 44 ตรวจสอบทุกตารางนิ้ว ในอากาศเหนือดินแดนอันกว้างใหญ่ เรือพีระมิดหอกลามล่องลอยไปไกลโดยที่ทั้งหกนั้นเป็นจุดฐานพวกเขายิงลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วนที่ผสานและเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน ก่อตัวเป็นพื้นที่สีขาวมันเกือบจะเหมือนพื้นที่หมอกสีขาว คุกหกเหลี่ยม พื้นที่กว่า 100 ล้านกิโลเมตรถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ภายในคุกนี้แม้แต่อาวุธหรือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแอกรงก็ไม่สามารถหลบหนีจากการถูกตรวจจับได้ ซีเว่ยกะลอยอยู่ในอากาศเหนือแม่น้ำแม้แต่แม่น้ำและภูเขาต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่หมอกขาว เหลือเชื่อ จักรพรรดิแบล็กเกรซกล่าวอย่างตกใจ นี่คือสิ่งที่อัศวินหุ่นยนต์สร้างขึ้น หยกดำยิ้มหุ่นยนต์ใดๆที่เป็นผู้เชี่ยวชาญกลศาสตร์พวกเขาสามารถสร้างอาณาจักรขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย และแน่นอนว่าเมื่อพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นและความเข้าใจของพวกเขาเพิ่มขึ้น สิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นก็จะแข็งแกร่งขึ้นโดยธรรมชาติ สิ่งที่มาสเตอร์ระดับอัศวินสร้างขึ้นตามธรรมชาตินั้นหายากและมีราคาแพงมาก จักรพรรดิปีกเงินนั้นหนีไม่พ้น ฉือเว่ยกากล่าวอย่างแผ่วเบา ค้นหา เขากัดฟัน ตรวจทุกตารางนิ้วของที่นี่อะไรก็ได้ที่มีตราประทับชีวิตหรือพลังชีวิต ค้นหาให้หมด เวงอ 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 ทันใดนั้นหมอกของเรือนจำหกเหลี่ยมก็พุ่งออกมาเป็นเส้นสีขาวที่มองเห็นได้ ในขณะที่เส้นได้นับไม่ถ้วนเริ่มค้นหาพื้นที่ภายในอย่างละเอียด สำหรับการสแกนเช่นนี้คลื่นลูกเดียวก็มีรายละเอียดที่เหลือเชื่อ และปริมาณพลังงานที่ใช้ก็เหลือเชื่อ มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้อมตะธรรมดาธรรมดาพังได้ 1 รายการที่น่าสงสัย 2 ปีรามิดทั้ง 6 รายงานอย่างรวดเร็ว ผ่านไป 39 วินาทีและการค้นหาก็เสร็จสิ้น พวกเขาพบสิ่งของต้องสงสัย 82 รายการ ล็อกอินกับพวกมัน ยืนยันเป้าหมายแล้ว ฉือเว่ยกาสั่ง หยกดำเพื่อประหยัดเวลามากับฉันเพื่อตรวจสอบรายการเหล่านี้ ซีเว่ยกะมองไปที่แบล็กเจ็ตข้างๆเขาและพูดว่า หยกดำพยักหน้า พื้นที่ภายในเรือนจำหลังจากนั้นทั้งหมดกว่า 100 ล้านกิโลเมตร และ 82 เป้าหมายเหล่านี้กระจัดกระจายไปทั่ว การบินคนเดียวอาจใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมง และพวกเขาไม่สามารถเสียเวลาได้ ยิ่งเสียเวลามากเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นเท่านั้น นี่คือ 82 คะแนน ซีเว่ยกะรีบส่งพวกเขาไป สู้หยกดำคว้าตัวซีเว่ยกะและมาถึงจุดแรกอย่างรวดเร็ว หืมซีเว่ยกะมองไปที่โลหะผสมที่ยังคงพันด้วยด้ายสีขาวส่งพลังงานอมตะของเขาเพื่อสแกนต่อไปขมวดคิ้วมันเป็นเพียงซากของยานอวกาศจักรวาล ไปต่อ Black Jade teleport อีกครั้งจากสิ่งของต้องสงสัย 82 ชิ้น 62 ชิ้นเป็นซากเรือ 9 ชิ้นเป็นชิ้นส่วนอาวุธ 10 ชิ้นเป็นชิ้นส่วนของศพอมตะที่เสียหายและวงแหวนโลกหนึ่งวงโดยพื้นฐานแล้วตรวจพบทุกสิ่งที่มีพลังงาน เมื่อพวกเขาพบวงแหวนโลกซีเว่ยกะมีความสุขมากเขาตะโกนว่าจักรพรรดิปีกสีเงินเจ้าคิดว่าข้าจะจับเจ้าไม่ได้หรือถ้าเจ้าซ่อนตัวอยู่ในวงแหวนแห่งโลก เขาทำลายแหวนในทันทีและสิ่งของทั่วไปก็กระจัดกระจายไปรอบๆสิ่งของที่ทนทานหลายชิ้นก็ใช้ได้ซีเว่ยกะไม่พบสิ่งใดที่สามารถซ่อนจักรพรรดิปีกเงิน วงแหวนโลกนี้ตามการสแกนของฉันเกี่ยวกับโขดหินที่อยู่รอบๆอยู่ที่นี่มานานกว่า100 ล้านปีนี่เป็นหนึ่งในการต่อสู้เมื่อนานมาแล้วมันแปลกที่ไม่มีใครค้นพบมันหยกดำกล่าวว่าอย่างไรก็ตามจักรพรรดิปีกเงินจะไม่อยู่ภายใน เขาอยู่ที่ไหนซีเว่ยกะกัดฟันของเขาแบล็กเกรซซีเว่ยกะมองไปที่เขาจักรพรรดิสีดำที่สวมชุดดำกล่าวอย่างเย็นชาว่าอย่าสงสัยฉันฉันจะไม่ลดค่าตัวเองและโกหกเพียงเพื่อสมบัติล้ำค่า200 ล้านอัญมณีสีครามของคุณ นักรบเหล่านี้ล้วนมีชีวิตนิรันดร์ในระดับของพวกเขาความเคารพและศักดิ์ศรีมีความสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดในขณะที่พวกเขาอาจสังหารหมู่ผู้อื่นหรือถูกสาปแช่ง มีบางเรื่องเช่นการโกหกและการโกงที่ถือเป็นความอัปยศอย่างใหญ่หลวง ถ้ามันเป็นสมบัติล้ำค่าบางอย่างนั่นอาจอธิบายได้แต่สำหรับอัญมณีคราม200 ล้านนี่เป็นสิ่งที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไม่ทำ แล้วเขาอยู่ที่ไหนซิเว่ยกะลอยขึ้นไปในอากาศเหนือแม่น้ำและมองไปรอบๆมีความเป็นไปได้3อย่างหยกดำสื่อสารทางจิตใจอย่างแรกเขาซ่อนตัวอยู่ในช่องว่างและไม่ได้กลับไปยังจักรวาลที่แท้จริงและเขาอยู่ภายในส่วนลึกจากมุมมองปกติโอกาสที่เขาจะขุดลึกลงไปในช่องว่างหลังการต่อสู้คือต่ำมากไม่เกิน 1% อย่างที่สองเขาอยู่ในเรือนจำหกเหลี่ยมมีเพียงเราเท่านั้นที่หาเขาไม่พบและเรือนจำไม่สามารถตรวจจับเขาได้ซึ่งหมายความว่าเครื่องสแกนหรือเทคนิคอื่นๆของเขานั้นล้ำหน้ามาก ประการที่สามเขาหนีออกจากคุกหกเหลี่ยมของคุณและนี่มีความเป็นไปได้สูงที่สุด เขาหนีไปได้ยังไงซิเว่ยกะมองไปที่เขา มีหลายวิธีแบล็กเจ็ดกล่าวว่าปีกเงินเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความเร็วและการหลบหลีกด้วยความสำเร็จในกฎอวกาศเขาอาจเข้าใจการเคลื่อนย้ายมวลสารหลังจากฆ่าศัตรูแล้วเขาอาจจะ teleport ออกไปแล้ว teleport เหรอยังไม่ถึงปีเลยทำไมเขาถึงรู้เร็วขนาดนั้น ฉือเว่ยกาส่ายหัวเป็นไปไม่ได้มันยากที่จะพูดหยกดำกล่าวต่ออีกเหตุผลหนึ่งก็คือหลังจากที่ศัตรูของเขาส่งข้อความก่อนที่เขาจะเสียชีวิตมันอาจจะรั่วไหลไปยังค่ายมนุษย์จักรพรรดิปีกเงินมีเพื่อนอยู่ในค่ายมนุษย์อย่างแน่นอนเมื่อเรากำลังจะเคลื่อนไหวคราวที่แล้วไม่มีใครมา teleport เขาเลยเหรอคราวนี้อาจจะเหมือนเดิมก็ได้ ฉันไม่เชื่อนี่ฉันไม่เชื่อซีเว่ยกัดฟันของเขาแม้ว่าเขาจะรู้ว่าคำพูดของหยกดำนั้นสมเหตุสมผลแต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะยอมรับมันเขาไม่สามารถยอมรับการหลบหนีของจักรพรรดิปีกเงินได้อีกครั้ง คุกหกเหลี่ยมใช้พลังงานสูงสุดฉือเว่ยกาสั่งพื้นที่ทั้งเรือนจำทำลายทุกอย่างในคุกแม่น้ำภูเขาและอื่นๆลดให้เหลืออะไร ดวงตาของซีเว่ยกะเป็นประกายด้วยความบ้าคลั่งลดพื้นที่ทั้งหมดกว่า100 ล้านกิโลเมตร ให้เหลือเพียงเท่านี้ไม่ต้องสงสัยเลยก้องพลังงานจำนวนมากหลั่งไหลออกมาจากเรือทั้งหอกลำและเกิดการระเบิดอย่างบ้าคลั่งทั่วทั้งพื้นที่ เราต้องรู้ว่าการโจมตีแบบผสมผสานที่แข็งแกร่งที่สุดจากกองทัพแมลงปีกแข็งจะแผ่ขยายออกไปมากกว่า10 ล้านกิโลเมตร พื้นที่ขนาดใหญ่นี้ดังนั้นความแข็งแกร่งขององค์การโจมตีในแต่ละพื้นที่จึงไม่อาจเทียบได้กับการโจมตีของกลุ่มแมลงมันสามารถทำลายโลหะเกรด E2 หรือ E3 ได้มากที่สุด ไม่ว่าพลังงานจะแข็งแกร่งเพียงใดหลังจากที่แผ่ขยายไปทั่วพื้นที่ขนาดใหญ่ความเสียหายโดยรวมก็จะลดลง หินแม่น้ำและภูเขานอกจากหินที่ทนทานเป็นพิเศษแล้วส่วนใหญ่ไม่สามารถต้านทานการโจมตีดังกล่าวได้ธารหินและภูเขาที่ไม่มีที่สิ้นสุดระเบิดจนว่างเปล่าและแม่น้ำก็ถูกทำลายด้วยพื้นดินจำนวนมากหายไป มีเพียงบางสิ่งที่ขาดหายไป สิ่งของอื่นๆที่ทนทานกว่านั้นยังคงไม่ได้รับความเสียหาย ย้อนกลับไปตอนที่หลัวเฟิงอยู่ในดวงดาวที่แตกสลายทุกชิ้นส่วนที่นั่นสามารถโจมตีระดับผู้ครองดินแดนได้แม้ว่าทวีปหลักของหอยานจีจะใหญ่กว่ามากแต่วัสดุของมันก็ไม่แข็งแรงเท่าที่ควร เวนเขาทำอย่างนั้นจริงๆการใช้พลังงานนี้อย่างน้อยต้องคล้ายกับการทำลายตนเองของจักรพรรดิชั้นสูงก้อนหินที่ดูเหมือนแตกกระจายอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังพลังงานและวัสดุและอื่นๆทั้งหมดดูเหมือนหินก้อนอื่นๆอันที่จริงมันคือการเปลี่ยนแปลงของเผ่าโมชาโดยอาศัยความสามารถตามธรรมชาติขององค์การโคลนนิ่งมันจึงกลายเป็นหินอย่างสมบูรณ์ดังนั้นเว้นแต่นักรบจะใช้พลังงานอมตะเพื่อสแกนส่วนภายในของหินก้อนนี้เพียงแค่อาศัยเครื่องสแกนลักษณะที่ปรากฏไม่มีทางให้พวกเขารู้ กระจายไปมากกว่า100 ล้านกิโลเมตร พลังงานถูกใช้ไปมากการใช้คริสตัลเทพเปลวไฟนั้นเข้าใจได้ ซึ่งเป็นวิธีที่แพงที่สุดในการกลั่นพลังของอมตะ อย่างไรก็ตามอาศัยอุปกรณ์ที่จะทำอย่างนั้น พลังงานมากมายต้องคุ้มค่า ธาตุผสมนับ10 ล้านหุ่นยนต์พังนั่นต้องโกรธจัด โจมตีและทำลายทุกสิ่งซีเว่ยกัดฟันของเขาเขาต้องการทำลายทุกอย่างภายในพื้นที่นี้ให้หมดสิ้น จากนั้นเขาจะพอใจและแน่ใจว่าจักรพรรดิปีกเงินหนีไป เมื่อหลัวเฟิงติดอยู่ในสถานการณ์นี้ ภายในห้องโถงกว้างขวางในจักรวาลเสมือนจริง ภายในมีบัลลังก์โบราณ108 บัลลังก์และทุกคนต่างก็มีนักรบไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเผ่าพันธุ์อื่นๆ พวกเขาได้ปลดปล่อยพลังอันน่าสะพรึงกลัว เรารวบรวมทุกคนเพราะตามข้อมูลจากสงครามนอกเขต ผู้ครองดินแดนหลัวเฟิงมนุษย์ได้ฆ่าจักรพรรดิชั้นต่ำได้สำเร็จ ยักษ์เกราะสีม่วงกับหมวกทรงประหลาดพูดขึ้น เป็นไปไม่ได้ เขายังไม่สามารถฆ่าจักรพรรดิชั้นต่ำได้ ฉันขอให้ทุกคนได้ดูวิดีโอ ข่าวทำให้หลายคนปฏิเสธทันที ให้ความสนใจโดยอาศัยเพียงร่างกายของระดับผู้ครองดินแดนของเขาเท่านั้น โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่สามารถฆ่าจักรพรรดิระดับต่ำได้ อย่างไรก็ตาม คะแนนการบริจาคนั้นมอบให้เขา หมายความว่าเขามีวิธีการพิเศษบางอย่างในการฆ่าจักรพรรดิระดับต่ำ ตามกฎของเราพันธมิตรหงส์นับตั้งแต่เขาทำเช่นนั้นไม่ว่าจะเป็นสมบัติหรือวิธีการของมัน ตราบใดที่มีคนฆ่าจักรพรรดิต่ำ หมายความว่าเราสามารถพาเขาเข้ามาได้ ชุดเกราะสีม่วงกล่าว